ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
รางวัลของคนเก่งไม่มีอะไรที่อุ๋งอิ๋งทำไม่ได้
ใช่
ล่าสุดนะครับประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ขอพูดถึงเมื่อวานนี้ที่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปออกรายการโหนกระแสของทางช่อง3เนาะของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
ค่ะ โหนกระแส Special ค่ะ
เมื่อวานน้องสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
สวยมากแต่งหน้าโดยช่างโดมกับช่างซีเกมนะครับขอแต่งก่อนช่างโดมกับช่างซีเกมแต่งสวยเนาะเหมือนดาราเลยวุ้ยน่ารักจัง
ค่ะ ค่ะ คืออุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาแต่งหน้าแล้วขึ้นน่ะ
น่ารักจริงๆ
แต่งหน้าขึ้นแต่งหน้าแล้วสวยขึ้น
สวยสวยสวย ยอมเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่ายอมบอกว่าช่างแต่งหน้าสวยนะน้องอ่ะมีพื้นฐานสวยแล้วแล้วมาบวกกับช่างแต่งหน้าที่มีฝีมือแล้วก็เก่งอ่ะคือยิ่งทำให้น้องแบบเขาเรียกว่าส่งน้องแต่งหน้าส่งน้องด้วยชุดเอยทรงผมเอยทำให้น้องดูสง่า
ค่ะ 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 แมท แมทกันไปหมด
มันลงตัว
ก็คือทักษะภาษาของร้านเสริมสวยหรืออย่างโจ้เนาะโจ้ก็ทำเสริมสวยเนาะโจ้เคยบอกว่ามันจะมีเอกลักษณ์ลายเซ็นของแต่ละช่างแต่ละคนช่างเสริมสวยแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
อืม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  อืม ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าช่างประจำของน้องไม่เก่งนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าช่างของน้องก็เก่งอยู่แต่เมื่อวานน่ะมันเหมาะกับลุคที่น้องไปออกรายการจริงๆน้องดูโดดเด่นน้องดูสวย
เก่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วรายการนี้ก็เป็นรายการดังระดับประเทศ
เป็นผู้หญิงสองคน เป็นผู้หญิงสองคนในรายการเมื่อวานบิวจิตก็มาในลุคสวยเหมือนกันบิวจิตก็มาเหมือนดารามาเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานอุ๋งอิง
แต่แอบโฟกัส
มาแอบแซวพี่บิวนะ
ค่ะ
แอบแซวพี่บิวจิตว่าบิวจิตสร้างตำนานอีกแล้วนี่ไงนี่โพสต์นี้อุ๋งอิงบอกว่าพี่บิวสร้างตำนานอีกแล้วจิตชริยาบุญธรรมก็คือสร้างตำนานนางใส่รองเท้า
แต่พี่บิวสวยนะ ค่ะ ใส่รองเท้า
นางไม่ได้ใส่ส้นสูงแต่จริงๆชุดนางก็คือสวยสง่ามาแล้วด้วย
ค่ะ
ทรงผมเอยอะไรเอยของบิวจิตนะก็คือสวยสง่ามากแต่มาบวกกับรองเท้าปกตินางใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นางก็เลยใส่รองเท้าแตะมา
ค่ะ
นางยังมีการบอกว่าอย่าซูมรองเท้าหนูนะคะ
<laughs>
ยิ่งบอกนั่นแหละค่ะเขายิ่งซูมค่ะ
ก็ยิ่งซูม
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของขำเนาะคุณบิวจิตก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วน้อง
ค่ะ ค่ะ
บิวจิตน่ารักอุ๋ยก็น่ารักเนาะพี่น้องสองคนนี้เขาน่ารักอุ๋ยก็ยังมาแซวบิวจิตอยู่บิวจิตก็ยังมาคอมเมนต์นะบิวจิตบอกว่าพี่อธิบายได้นี่ไงใจเย็นๆนะพี่อธิบายได้บิวจิตว่าอย่างนี้เมื่อวานนี้อ่ะพอพูดถึงรายการแรกแล้วพอมาถึงรายการที่สองหน่อยสาวสี
ค่ะ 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 ก็รายการที่สองแต่ว่า on air ก่อน เพราะว่า on air ตั้งแต่วันที่
ครับ
5 พฤศจิกายน ก็บันทึกเทปก่อนหน้านั้นจากที่เราได้ทราบข่าวก็คือรายการ
เขา on air มาวันที่5เหรอ
on air วันที่ 5 แต่ก่อนหน้านี้ไปบันทึกเทปรายการที่วันนั้นจะไป
อ๋อ
2 รายการ แต่ว่าด้วยเวลาจำกัด เพราะว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีการแสดงวงใหญ่ก็เลยได้ไปรายการเดียว
ครับ
อีกรายการหนึ่งยังไม่ได้ไปไว้คราวหลังบอสโจก็บอกแจ้งมาอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
และสำหรับรายการที่ on air ไปในวันที่ 5 พฤศจิกายน ก็ยังเป็นกระแสอยู่นะบ่าวโจตอนนี้ทะยานขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ยอดวิวในช่อง
อื
YouTube
ม
ก็คือตอนนี้ล้านล้านล้าน up
โอ
เมื่อเช้าดูยังล้านเดียว
้
แต่ว่าสายๆช่วงบ่ายมา1,100,000
ครับผม
ขึ้นเรื่อยๆทะยานขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกเลยว่ารายการนี้รายการดัง นั่นก็คือรายการก็มาดีครับ แล้วเมื่อน้องอุ๋งอิงกับพ่อโจได้ไปในรายการ พี่ๆทั้งพี่แจ๊ดพี่บอล
อืม
อาจารย์นุ้ยก็คือต้อนรับน้องดีมากแล้วก็ต่างทึ่งกับความสามารถของน้องอุ๋งอิง
ครับ
แล้วก็บอกว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์
อื
เสียงดี
ม
และอีกอย่างในรายการก็มาดีครับ ได้นำเรื่องราว story ของน้องอุ๋งอิงมาทำเป็นเรื่องราวที่มาเผยแพร่โดยพี่แจ๊ดพี่บอลแล้วก็อาจารย์นุ้ย
ครับ อืม
แล้วพูดอีสาน อาจารย์นุ้ยพูดอีสานทำเอาสาวสีแบบว่า
ครับผม
นั่งหัวเราะเพราะอะไรรู้ไหม รู้สึกว่าเหมือนเรา <laughs> ที่พูดภาษาอีสานแล้วมันเนอๆ
ครับ
มันออกเสียงไม่ถูก แต่อาจารย์นุ้ยก็พยายามพยายามมากเหมือนสาวสีในคลิปหนึ่งที่พยายามอ่านโพสต์จนจบ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น moment ที่สนุกฮาครบรส แต่มีอีก moment หนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้
ครับผม
น้องอุ๋งอิงปล่อยโฮร้องไห้กลางรายการ
อื ม
เพราะคำถามนี้ค่ะ คำถามความรู้สึก กับบอสโจมีความรู้สึกยังไง
อ๋อครับ
คือเราจะบอกเลยว่าสำหรับเราเองแล้วเราติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรกเนาะเราก็จะได้เห็นถึงทุกสิ่งทุกอย่างเพราะบอสโจก็จะถ่ายคลิปลงไว้ให้แฟนคลับ FC เราก็เลยค่อนข้างที่จะรู้ว่าเป็นมายังไง
อืม
แล้วพอเรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว เราก็รู้เลยว่าน้องอุ๋งอิงอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้แบบ ถึงแม้จะน้อยแต่ว่ามันมากด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจจะพูดออกมาได้
อืม ครับ
ค่ะ แต่ก็บอกว่ารักพ่อโจเหมือนพ่อแท้ๆรักเหมือนเชิดทูนเทิดทูนเชิดชู แล้วก็ขอบคุณพ่อที่รับหนูมาหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ แล้วก็มาเป็นแบบศิลปินได้ขนาดนี้
ครับ
แต่ขอองค์อิงก็คือขอบคุณพ่อโจ
ครับผม
และพ่อโจเองนั้นก็ขอบคุณอุ๋งอิง
อืม
ที่มาอยู่กับวงสาวน้อย แล้วก็เราจะจับมือกันเดินสร้างวงสาวน้อยไปด้วยกัน เราก็เห็นถึงความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้แล้วล่ะเขาจะหยอกกันบ่อยๆ แต่
ครับ
น้องอุ๋งอิงก็ร้องไห้ทำเอาพ่อโจน้ำตาก็ซึมๆนะ
อืม
น้ำตาซึมๆเลยนะ เราคิดว่าถ้าฉากเนี้ยไม่หยุดไปก่อนนะอาจจะมีน้ำตาของบอสโจก็ได้ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็คือเป็น moment ในรายการก็มาดีครับนะครับเออ
ค่ะ แล้วก็ moment อีก moment หนึ่งแฟนคลับก็ร้องไห้ตาม
ครับ
จริง ๆ นะสำหรับอุ๋งอิงแล้วแฟนคลับ เวลาได้เห็นเรื่องราวของน้อง หรือเวลาน้องทำอะไรแล้วมันซึ้ง มันก็ร่วมยินดีไปกับน้อง มันซึ้งก็ซึ้งไปกับน้อง มันเสียใจก็เสียใจไปกับน้องจริง ๆสำหรับแฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
มาพูดถึงว่าพอแฟนคลับร่วมยินดีกับน้อง
ค่ะ
เนาะอันนี้เราก็จะขอร่วมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเช่นกันครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ล่าสุดนะครับผมในแฟนเพจใน Facebook ส่วนตัวของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับผมมียอดผู้ติดตามทะยานขึ้น
ค่ะ
200,000 ผู้ติดตามไปที่เรียบร้อยแล้ว ขาดอีก 200 กว่าคนเท่านั้นเองสาวสีอ่ะขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
ค่ะ ไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ
เก่งจริง ๆ น้องเก่งน้องทำได้
ค่ะ
เชื่อไหมว่าตอนผมอ่านผู้ติดตามของหมอลำสาวในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งยังอยู่อันดับท้ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ติดตามแสนต้นๆ ตอนนี้มาทะยานขึ้น
ค่ะ
200,000เนี่ยอีกขาดเนี่ยตอนนี้ 199,000 คือเกือบ 200,000 แล้วอีกขาดอีกหลักร้อยแค่นั้นเองก็ถึง 200,000 อันนี้น้องเก่งจริงๆเขาเรียกว่ามีผู้ติดตามแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เก่งเก่งเก่ง ค่ะ
อ่ะเราสองคนขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยเนาะน้องเก่งจริง
แล้ว ค่ะ
ๆ น้องทำได้
ด้วยระยะเวลาไม่ถึงปี
ฐาน แฟนคลับของน้องก็เยอะมาก
ค่ะ
อันนี้ยังไม่รวมกับว่าน้องไม่ได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
ค่ะ
น้องก็ยังมีให้ติดตามน้องผ่านทางช่อง YouTube ใหญ่ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ
ก็ทะยานขึ้น 2 ล้านกว่าแล้วอย่างเงี้ยน้องสาวสีน้องตั้งแต่น้องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ของพ่อแม่ของน้องก็เหมือนกันค่ะ
ครับ
แสนแตกแสนแตกตั้งแต่
อืม เยอะเยอะ
2 เดือนแรกเนาะ
ใช่
ค่ะ ก็ได้
ในอย่างนี้ขนาด ไอ
เพจ
ของครูหมอนอิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หมอนอิงคนติดตามอุ๋งอิงก็หลักแสนแล้วนะ
แสนนะ ค่ะแค่พูดติดครูหมอนอิงก็คือแสนนะ
อืม เนี่ย 120,000อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือคนที่อยู่รอบข้างน้องอ่ะ ผู้ติดตามทุกช่องทางมันทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
แล้วก็แฟนคลับก็คือ ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นอาจจะแบบว่าด้วยความที่รักน้องห่วงน้องมากไปหน่อย
ครับ
ก็เลยอาจจะแบบรักน้องเกินไปก็มีเนาะอันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่าณตอนเนี้ยแฟนคลับบ้านฮักอุ๋งอิงคือเหนียวแน่นที่สุดแล้วนะ
อืม อืม
เหนียวแน่นที่สุดแล้วนะตอนเนี้ยเพราะเราเห็นได้ถึงหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างที่บ้านฮักแต่ละบ้านร่วมใจกันทำเพื่อน้องอย่างวันเปิดฤดูกาลที่เราไปเนาะก็ทั้งบ้านโฮมฮักบ้านฮักอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คือมาเยอะมากเพื่อที่จะมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงค่ะ
ครับ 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 ครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ที่เราสองคนได้นำมาเล่าให้ FC แฟนคลับได้รับฟังกันเนาะก็คือน่าทึ่งจริงๆ
ค่ะ
คนเก่งจริง ๆ น้องทำได้ทุกอย่างจริงๆ ความสามารถของน้องคือล้น
ค่ะ
ให้ทำอะไรทำได้หมดเก่งหมดทุกรอบด้านจริงๆเนาะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ล้นแต่ทำตัวเป็นน้ำน้ำไม่เต็มแก้วพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่
อืม
ๆ ได้ตลอดและเราเห็นถึงเขาเรียกว่าความขยันของน้อง
ครับผม
บางวันก็วิ่งหลายงานนะบอโจวิ่งหลายงาน
ครับ
แต่ก็น้องก็ไปได้ทุกงานไปได้ตลอดสู้อยู่แล้วสำหรับอุ๋งอิง
ครับ ครับผม เนาะนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ FC แฟนคลับได้รับฟังนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ